สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวยังหาดยะนุ้ยนะครับ ชายหาดแห่งนี้จะตั้งอยู่ในตำบล Rawai Amphoe Muang Phuket จังหวัดภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะพารีวิวเที่ยวชมนะฮะพื้นที่โดยรอบเลยละกัน
เริ่มต้นตั้งแต่ป้ายเทศบาลตำบล Rawai ณจุดนี้นะครับ แล้วพื้นที่ตรงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นลานจอดรถยนต์นะครับของหาดยะนุ้ย เดี๋ยวชมพื้นที่โดยรอบก่อนนะครับ แล้วเดินผ่านลงไปยังหาดยะนุ้ยเลยดีกว่า ชมพื้นที่สองข้างทางด้วยแล้วกันนะฮะ มองจากจุดนี้ออกไป ในพื้นที่ของหาดยะนุ้ยครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์นะฮะ เดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อย มองจากระยะไกล เป็นกลุ่มก้อนโขดหินนะฮะ ดูเป็นเหมือนภูเขาขนาดเล็ก แล้วมองลึกลงไปอีกก็จะเห็นมีภูเขากลางทะเลนะฮะ ภูเขาต้นไม้สีเขียว แล้วกลับมามองยังชายหาดนะครับ น้ำทะเล คลื่นน้ำที่ซัดมา ตรงจุดนี้ก็จะมีธงด้วยฮะ เหมือนเป็นสัญลักษณ์แจ้งเตือนฮะ แบ่งเขตแดน มาชมจุดนี้นิดนึงนะฮะ แล้วกลับมาจุดแรกที่ผมจะพานำเสนอ จุดนี้ก็เหมือนเป็นเอ่อภูเขาหินนะฮะ ต้นไม้สีเขียว ด้านบนเหมือนกับว่าจะมีหลังคาด้วยศาลาหลังคาด้านบนนะฮะ เดี๋ยวพาเดินมาชมใกล้ๆนะฮะ ตรงจุดนี้โขดหินก็จะมีความสวยงามมากนะฮะ เป็นโขดหินที่น้ำทะเลไหลเซาะเข้ามานะฮะ เมื่อมองตรงไปก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวนะฮะ มายืนถ่ายรูป เอ๊ะ ตกปลากันหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวชมโขดหินที่มีความสวยงามนะฮะ ที่คลื่นน้ำทะเลซัดเข้ามา แล้วก็เลื่อนชมนะฮะ น้ำทะเลแล้วก็คลื่นน้ำที่ไหลมาบนชายหาดแห่งนี้ นักท่องเที่ยวเด็กๆก็ลงเล่นน้ำกันนะครับ เดี๋ยวชมคลื่นน้ำทะเลไปก่อน แล้วก็พาเดินเลื่อนไปนะฮะ ชายหาดแห่งนี้ดูแล้วหน้าชายหาดน่าจะไม่กว้างนะฮะ เอ่อ หน้าชายหาดที่สำหรับการลงเล่นน้ำมาพักผ่อนเนี่ย ประมาณสัก สองร้อยเมตรมั้งครับ อันนี้คือดูด้วยตานะฮะ เดี๋ยวชมคลื่นน้ำก่อน คลื่นน้ำที่ไหลขึ้นมา ส่วนใหญ่ที่เห็นลงเล่นน้ำก็จะเป็นเด็กๆนะฮะ น้องๆเด็กๆ จุดนี้นะครับ จุดไฮไลท์ ที่เป็นกลุ่มก้อนของโขดหินนะฮะ กระจัดกระจายอยู่ แล้วจะมี โขดหินหลักตรงนี้นะฮะ เป็นก้อนใหญ่หน่อย กลางโขดหินก็จะเป็น ต้นไม้สีเขียวนะฮะ เดี๋ยวพามองขึ้นมายังบนชายหาดหน่อยนะฮะ ก็จะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ จะมีให้บริการเรือคายักด้วย เดี๋ยวซูมเข้าไปดูหน่อยนะฮะ มีให้บริการเสื้อชูชีพนะฮะ จุดนี้จะมี เอ่อ ชิงช้าให้นั่งเล่นด้วย เลื่อนชมไปนะครับ ตอนนี้เลื่อนชมบนชายหาดก่อน ตรงจุดนี้นะฮะ ก็จะเป็นพื้นที่ลานจอดรถของอีกด้านหนึ่งนะฮะ แล้วมองมาชมทะเล ทางชายหาดฝั่งนี้บ้าง กลับมาสู่จุดเดิมนะฮะ โขดหิน ที่เป็นไฮไลท์จุดเด่น ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ ลงไปเล่นน้ำในพื้นที่แอ่งของโขดหินนะฮะ จุดนี้ ที่ผมได้นำเสนอท่องเที่ยวไปละ เราก็เลื่อน มาชมทางด้านซ้ายมือของผมนะฮะ ก็คือเดินมาทางด้านซ้าย ตรงจุดนี้ก็จะเป็นภูเขาฮะ ภูเขาต้นไม้สีเขียว ตรงด้านล่างก็จะเป็น เอ่อ เป็นโขดหินนะฮะ ที่เรียงรายที่โดนน้ำทะเลซัด ตรงเนี้ยจะเห็นมี เอ่อ ก้อนหินที่เป็นตะไคร่น้ำนะฮะ สีเขียวกองอยู่สองกองนะฮะ นักท่องเที่ยวก็ลงเล่นน้ำ กลับมาดูชายหาดตรงจุดนี้ มา มาชมพื้นที่ตรงด้านข้างนะฮะ ต้นไม้ที่อยู่ด้านบนนี้ ดูจาก เอ่อ รูปร่างของต้นไม้ก็น่าจะเป็นต้นปาล์มนะฮะ มาชม น้ำทะเลชายหาดณจุดนี้หน่อย จุดนี้คลื่นก็อาจจะเบากว่า แต่ดูสวยงามนะฮะ แต่ว่าจุดนี้ก็จะเต็มไปด้วยโขดหิน ตรงจุดนี้ไง อ่า จุดไฮไลท์ งั้นเดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไป ด้านบน ระหว่างทางเดินผมก็จะให้ชมพื้นของโขดหินนะฮะ ชมพื้นของหิน ณ โขดหินขนาดใหญ่ตรงจุดนี้ จะมีน้ำขังเป็นจุดๆนะฮะ น้ำทะเลขังเป็นจุดๆ แล้วพาเดินขึ้นไปด้านบน ตรงนี้นะฮะ ต้นไม้สีเขียวที่อยู่ท่ามกลาง ภูเขาขนาดเล็กหรือว่าโขดหิน รวมตัวขนาดใหญ่นะฮะ เดินขึ้นไปด้านบน ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนึงฮะ ชมพื้นที่ด้านบนก่อนเดินไปถึงนะครับ มาทางนี้ดีกว่า อ๋อ จุดนี้อย่างดีเลยฮะ เดี๋ยวผมจะ หมุนตัว สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เพื่อพาชมพื้นที่โดยรอบ ณ จุดนี้ สูงเข้าไปนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ที่ผมบอกว่าเป็นศาลาอาคารด้านบน ก็คือจะมีกังหันลมด้วยณ จุดนี้เดี๋ยวผมจะ หมุนตัวต่อนะฮะ ให้ครบ สามร้อยหกสิบ องศา จากด้านบน โขดหินขนาดใหญ่แห่งนี้ เดินชมนะครับ หมุนตัวโดยรอบ กลับมาดูนักท่องเที่ยวตรงชายหาดด้านนี้หน่อย ยังไงวันนี้ผมก็เตรียมตัว จบทริปการรีวิวหาดยะนุ้ยแล้วละกันนะครับ
วันนี้ผมขอพาท่องเที่ยวรีวิวยังหาดยะนุ้ยที่ตั้งอยู่ใน Tambol Rawai Amphoe Muang Phuket จังหวัดภูเก็ตเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาติดตามรับชมผลงานของผมได้ครับที่ช่องโอเข้ามากด subscribe แล้วก็เข้ามากดกระดิ่งด้วย วันนี้สวัสดีครับ